สวัสดีครับ ผมชื่อแชร์นะครับ ผมก็เป็นอาจารย์คนหนึ่งที่สอนวิชาฟิสิกส์ใน Panya Society ครับ ผมรักวิชาฟิสิกส์มากๆเลยนะครับ เพราะว่าตอนเรียนมัธยมเนี่ยเป็นวิชาที่มันสนุกมากๆเลย แล้วก็หนึ่งในส่วนที่ตอนเรียนมัธยมก็คือได้เป็นตัวแทนประเทศไปแข่งฟิสิกส์โอลิมปิกระหว่างประเทศด้วยครับ อ๋อพี่ได้ฟิสิกส์ตอนสอบเข้ามหาวิทยาลัย 100 เต็มครับ โอ้ทำได้แน่นอนครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนื้อหาวิชาฟิสิกส์เนี่ยมันไม่ได้เยอะอะไรมากมาย ในคอร์สนี้เราก็เลยเอาเนื้อเน้นๆมาพูดให้น้องๆฟัง แล้วทำข้อสอบให้ดูนะครับทำให้มันไม่ได้ต้องเสียเวลาไปทำให้เราสามารถที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัย หรือว่าเพิ่มคะแนนในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้เยอะเลยครับ โอ้ได้เยอะนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ทุกคณะในคะแนนแค่ 60 หรือ 70% เพราะฉะนั้นในคลาสนี้เนี่ยถ้าน้องตั้งใจเรียนแล้วก็เข้าใจทุกๆเนื้อหาเนี่ยพี่การันตีเลยว่าน้องๆจะสามารถทำคะแนนได้ถึง 70 แน่นอน ส่วนใครที่เคยทำคะแนนได้ 70 แล้ว เราย้ำเนื้อหาให้เข้าใจมากๆขึ้นไปเนี่ยนะครับมันก็จะมีข้อที่เราสามารถที่จะทำได้ เป็นข้อหลอกเอ่ยอะไรเอ่ยในข้อสอบเนี่ยนะครับทำได้มากขึ้นด้วยครับ การสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเก่งของเราอย่างเดียว ใครที่แบบเรียนมาแล้วแบบเก่งสุดๆแล้วเนี่ยปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไป
ปล่อยเขาไป
เราไม่ต้องสนใจเขาเขาจะได้100เต็มเนี่ยไม่เป็นไร แต่ว่าน้องลองดูสิครับว่าคณะที่น้องต้องการเข้าเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้คะแนนฟิสิกส์เท่าไหร่ โดยทั่วไปเนี่ยเกือบทุกคณะนะครับใช้แค่ 60-70% ก็สามารถที่จะเข้าได้แล้ว ตรงนี้คือกลยุทธ์ที่เราได้วางไว้ในคอร์สนี้ เพื่อให้น้องๆเนี่ยสามารถทำคะแนนได้ตรงนั้นน่ะแล้วก็เข้าได้คณะที่ต้องการ โดยที่เราแพ็คทุกอย่างเนื้อเน้นๆมาอยู่แค่ 24 ชั่วโมงแค่นั้นเองครับ อาวุธของพี่แชร์นะครับคือดาบครับ ดาบเนี่ยเราจะใช้ฟันข้อสอบให้มันแหลกไปเลย วิธีการคือยังไง อันนี้ชัดเจนมากเลยว่าเราจะต้องมีกลยุทธ์ในการทำข้อสอบนะครับ น้องๆทั่วไปถ้าเกิดไม่ได้เรียนกับพี่เนี่ยจะทำข้อสอบตั้งแต่ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 เรียงไป แต่การทำข้อสอบแบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้ถูกต้อง 100% สำหรับการที่เราจะได้คะแนนมากที่สุด เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดเราเสียเวลาแค่ไม่กี่นาทีในการอ่านข้อสอบทั้งหมดคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วเราก็เลือกข้อที่เราทำได้ง่ายสำหรับตัวเราเนี่ยมาทำก่อน เหลือเวลาเราค่อยไปทำข้อที่มันยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้น มันจะทำให้เราได้คะแนนมากที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดเราไปทำข้อยากก่อนเนี่ยมันเสียเวลา ถ้าเกิดเราทำตั้งแต่ง่ายจนกระทั่งถึงยากเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่มันดีที่สุดสำหรับตัวเราแล้วครับ มันคือความมหัศจรรย์เลยนะครับสำหรับคอร์สนี้เนี่ยที่พวกเราทั้งพี่แล้วก็ทีมงานเนี่ยนะครับได้รวบรวมข้อสอบเนื้อหาเนื้อเน้นๆมารวมกันอยู่แค่ 24 ชั่วโมงเพื่อให้น้องสามารถที่จะใช้เวลาแค่ 24 ชั่วโมงในการเตรียมตัวแล้วได้คะแนนเพียงพอที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยในคณะที่น้องต้องการครับ ไม่มีอะไรเลยครับนอกจากตัวน้องๆเอง ตอนพี่สอบเนี่ยนะครับพี่เตรียมตัวค่อนข้างดีมากไม่ว่าจะสอบทั้งในโรงเรียนสอบในมหาวิทยาลัยหรือว่าสอบโอลิมปิกตอนสอบเนี่ยพี่ไม่ได้ตื่นเต้นเลยเพราะว่าเตรียมตัวดีมากจริงๆแล้วมันสนุกด้วยซ้ำมันเหมือนเป็นการประกาศศักดาสักทีหนึ่งว่าอุ้ยเราเก่งแค่ไหนแต่ว่าสำหรับน้องๆส่วนใหญ่ที่เตรียมตัวยังไม่พร้อมเนี่ยนะครับก็ต้องมีความพยายามในการเตรียมตัวมากขึ้นเพราะว่าข้อสอบในสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยจริงๆไม่ได้ยากเลยมันออกซ้ำๆมาตลอดเวลาถ้าเกิดเรามีเวลาเตรียมตัวแล้วเรามีกลยุทธ์ที่มันดีพอเราสามารถที่จะพิชิตมันได้โดยที่ไม่มีความยากใดๆทั้งสิ้นเลยครับ โหใครไม่เรียนเนี่ยนะครับเสียดายมากๆเลยเพราะว่าในโค้งสุดท้ายเนี่ยเป็นโค้งที่มีความสำคัญมากที่สุดในชีวิตของเราเลยก็ว่าได้การที่เราสามารถที่จะเข้ามหาวิทยาลัยในคณะหนึ่งๆเนี่ยแล้วเราสามารถที่จะเลือกคณะที่มันดีขึ้นได้เนี่ยมันกำหนดชีวิตของเราไปทั้งชีวิตเลย เพราะฉะนั้นคอร์สนี้เนี่ยพี่หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะสามารถที่จะทำให้น้องเลือกคณะที่ดีขึ้นได้มากๆกันนะครับมันก็เลยเป็นคอร์สที่น้องต้องมาเรียนครับน้องต้องมาเรียนครับ
น้องต้องมาเรียนครับ